ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ ในสังเวียน เอส เอ ที Futsal Championship สองพันยี่สิบห้า ที่โคราช เกิดมรสุมลูกใหญ่ที่เข้ามาทดสอบ ความแข็งแกร่งของจิตใจ นักฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย จากผลการแข่งขัน ที่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย บางส่วนย้อนไปไกลถึงความล้มเหลว ในการพ่ายเวียดนาม ในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ แพ้ในศึกแห่งศักดิ์ศรีอาเซียนต่อเวียดนาม แพ้ญี่ปุ่นที่อันดับโลกต่ำกว่าแบบหมดรูป จึงเกิดคำถามว่า เรายังเป็นเต้ยในวงการฟุตซอลอยู่หรือไม่ อันดับ ห้า ของโลก คือภาพลวงตา หรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ได้ถูกปล่อยผ่าน ทัพชบาแก้ว โตเล็กต้องการตอบแฟนบอลให้ได้ว่าแท้จริงแล้วฟุตซอลหญิงทีมชาติ ไทยอยู่ในระดับใด ผ่านความอดทน ความมุ่งมั่น และสุดท้าย คือผลงานที่จับต้องได้มากกว่าอันดับโลกบนหน้าเว็บของฟีฟ่า ต้องไม่ลืมว่า ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันที่ไม่มีปลายทาง ฟุตซอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน หาแค่ตำแหน่งแชมป์ในภูมิภาค ส่วน เอส เอ ที Futsal Championship สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ทดสอบทีม หาความผิดพลาดที่เกิดขึ้น จะรู้ว่าตรงไหน ก็อุดตรงนั้น เป็นอีกหนึ่งจุดประสงค์ของทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องที่ดี แต่เราแค่ต้องการหาทางแก้ไขก่อนเจอของจริงต่างหาก ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สามที่จัดขึ้น โดยสองครั้งก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยจบด้วยการเป็นอันดับสามมาทั้งสองครั้ง แต่ครั้งนี้สำคัญกว่า คือมีโควต้าฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก และจะคัดเอาสามอันดับแรกของรายการนี้ไปชิงแชมป์โลกกันที่ฟิลิปปินส์ สามโควต้าแบบนี้ ถ้าย้อนกลับไปดูผลงานเก่า ทีมชาติไทย ต้องคว้าให้ได้สถานเดียว แถมยังเป็นทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย สิ่งนี้คือความกดดันที่ทุกคนในทีมต้องแบกรับไว้ตั้งแต่ ยังไม่เริ่มเกมกับบาเรน ทัพชบาแก้ว โต้เล็ก จัดการได้อย่างไร้ปัญหา แต่ในเกมกับอินโดนีเซียที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ เราไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการและโดนวิพากษ์วิจารณ์ยกใหญ่ถึงฟอร์มการเล่น ยิ่งไปกว่านั้นเกมถัดไปคือการเจอกับญี่ปุ่น ที่เราเพิ่งแพ้ที่โคราชไป หนึ่งต่อหก แบบนี้ จะรอดได้อย่างไร แต่สรุปคือ รอดพวกเธอยกระดับการเล่น แก้จุดบกพร่องจากที่เคยผ่านมา แล้วเล่นงานแข้งสาวยุ่นจนเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง เข้ารอบตัดเชือก ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มอย่างสง่างาม จากนั้นชบาแก้วยังคงรักษา มาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยม จริงๆการผ่านญี่ปุ่นมาได้ ก็แทบไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วจีน กลายเป็นทางผ่านของไทยในการไปเล่นฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก นี่คือคำตอบที่จับต้องได้กับคำถามที่ทุกคนเคยถามว่า เรายังเป็นเต้ยในวงการฟุตซอลอยู่ หรือไม่ อันดับ ห้า ของโลก คือภาพลวงตา หรือเปล่า ภารกิจหลักสำเร็จไปแล้ว หลังจากนี้เราลุ้นโบนัส เชื่อว่าทุกคนอยากไปชิงแชมป์โลก ในฐานะแชมป์เอเชียมากกว่าแค่ได้โควต้าไปชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์ พวกเธอคือความภาคภูมิใจ การไปถึงระดับโลกทุกครั้ง เป็นเรื่องที่ต้องยกย่อง แบบถึงที่สุด ทุกคนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ เพราะไม่ว่าจะอีก สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ปี คนในยุคต่อไปก็จะ search ข้อมูล และพบว่าทัพชบาแก้ว โต้สลาเล็กชุดนี้ ได้ชื่อว่าเป็นนักฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดแรกที่ไปแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก ขอบคุณที่อดทนฝ่ามรสุมคำวิจารณ์ ขอบคุณที่สร้างชื่อเสียงให้โลกได้เห็น ขอบคุณที่ทำให้คนไทยได้ภาคภูมิใจวันนี้ทุกคน คือความสุขของพวกเราชาวไทยอย่างแท้จริงนะคะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย รอบชิงชนะเลิศในวันนี้ ไทยพบญี่ปุ่น วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกานะ สนามกีฬาโฮฮอด ลิงก์ชมถ่ายทอด สด ผ่านทางช่อง YouTube เอ เอฟ ซี Asian Cup ลิงก์ชมถ่ายทอด สดอยู่ด้านล่างคลิปค่ะ ขอบคุณข่าวสารจาก Facebook Futsal Thailand ค่ะ